สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันพุธที่ 12 มกราคม 2565 กันนะครับ เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ แต่ว่านี่ภาคเหนือของเรามีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า ส่วนบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด สำหรับอุณหภูมิสูงสุดของภาคเหนือแต่ว่านี่อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 30-36 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ 36.0 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบในเช้านี้ ภาคเหนือตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 13-17 องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือตอนล่างมีอากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 17-20 องศาเซลเซียส และในเช้านี้อุณหภูมิต่ำสุดของภาควัดได้ 13.6 องศาเซลเซียสที่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านครับ เรามาดูรายงานอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยในเช้านี้กันนะครับ บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยอุณหภูมิต่ำสุดที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางวัดได้ 4.9 องศาเซลเซียส ที่ยอดดอยอินทนนท์วัดได้ 6.6 องศาเซลเซียส และกิ่วแม่ปานวัดได้ 6.0 องศาเซลเซียสครับ เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันนะครับ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย และทะเลจีนใต้ ลักษณะจะอี้ทำให้ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวก็มีหมอกในตอนเช้า สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดครับ เรามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศ24 ชั่วโมงตั้งหน้ากันนะครับ ภาคเหนือตอนบนอากาศเย็นก็มีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 16-18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-10 องศาเซลเซียสครับ ภาคเหนือตอนล่างมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 18-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-14 องศาเซลเซียสครับ สุดท้ายนี้ภาคเหนือของเฮาก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ และระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ตัวนะครับ และติดตามสภาพอากาศกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่โทร 053-277-919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ หรือทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน